ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง คุณแม่หลังคลอดจะต้องรอกี่เดือนถึงจะทำศัลยกรรมตกแต่งหนังหน้าท้องได้ค่ะ ตอนนี้อาจจะมีคุณแม่หลายๆคนอาจจะมีความกังวล แล้วก็สงสัยอยู่ว่าหลังคลอดมาแล้วเนี่ยฉันอยากจะทำแบบตกแต่งหนังหน้าท้องจะต้องรอกี่เดือนถึงจะทำได้ จะบอกว่าหลังจากที่คุณแม่นะคะคลอดออกมาแล้ว ร่างกายหลังคลอดหน้าท้องหลังคลอดนะคะ ก็จะมีอาการบวมแล้วก็อ้วนอยู่นะคะพลอยแนะนำว่าให้รอไปก่อนประมาณ 3-6 เดือนนะคะ รอจนกว่าว่าน้ำหนักของเราจะไม่เพิ่มจะไม่ลดไปมากกว่านี้แล้วมันคงที่แล้วจริงๆนะคะ ถึงจะสามารถทำได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องให้คุณหมอนะคะ มาประเมินเป็นรายบุคคลไปก่อนเลยค่ะว่าเรานะคะสามารถทำได้หรือยังเพราะบางคนอาจจะยังไม่คงที่จะต้องรอไปถึง 1 ปีถึง 1 ปีกว่าถึงจะสามารถทำได้เลยค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ